ต้องเวลาเป๊ะ เนี่ย ไอ้เนี่ยมันคว่ำก่อนแล้วเลยไง
สวัสดีค่ะ เที่ยงแล้วนะคะ ก็วันนี้ไม่ได้ทำอาหารแต่ว่าพามาดูเบื้องหลังของการทำเตานะคะ ด้านหลังของคุณปุ้ยก็คือคุณพ่อนะคะ วันนี้แอบมาดูคุณพ่อปั้นเตานะคะ ซึ่งเป็นวัตถุดิบหลักเลยที่เราเอาไปใช้ทำเคาน์เตอร์เตานะคะ
นี่เหลือสิบสอง
อืม นี่นี่คุณพ่อบอกว่าไม่ค่อยได้ออกกล้องนะคะ <laughs> วันนี้แอบมาเพราะว่า
ไอ้โน่นอีกสองแปด
อยากให้เห็นนะคะว่าเตาเนี่ยถ้าชำรุดเสียหายสามารถสั่งซื้อได้เอาไปใส่ได้ด้วยนะคะ เตาไม่ได้ทิ้งนะคะ ยังใช้ต่อได้นะคะ นี่นะคะ วันนี้คุณพ่อนะคะ ตัดแต่งเขาเรียกว่าเป็นเบ้าของเตาเออเป็นเขาเรียกอะไรตุ่มเนาะถ้าเกิดว่าบางท่านเห็นเตาโบราณน่ะก็จะเป็นตุ่มสามตุ่มที่จะ วางหม้อแล้วมันจะไม่ผลุบลงไปด้านในนะคะ อันนี้ก็คือ ตัดแต่งนะคะ ตัดแต่งให้เป็นลักษณะนั้นนะคะ ซึ่งตามรูปทรงแต่ละใบไม่เหมือนกัน อย่างเช่นเตาที่ตัดอยู่เป็นเตา เตาหมูกระทะนะคะ ปากก็จะ เป็นทรงกลมนะคะ แต่ถ้าเป็นเตาที่เราใช้กันอยู่ณปัจจุบันเลยเนี่ย จะเป็นเตาประหยัดพลังงานนะคะ ซึ่ง ความพิเศษของเขาก็คือเขาสามารถ เขาเรียกว่าเก็บไฟได้นานนะคะ แล้วที่สำคัญก้อนถ่านเล็กๆก็สามารถใส่ลงไปได้แล้วไม่หลุดร่วงลงไป เพราะฉะนั้นทำให้เราประหยัดประหยัดถ่าน หรือที่เรียกว่าเตาประหยัดพลังงาน เตามหาเศรษฐีนั่นเองนะคะ
อันนี้
นี่คุณพ่อคุณพ่ออายุเจ็ดสิบกว่าแล้วนะ ยังแข็งแรงอยู่ <laughs> ยังตัดเตาได้อยู่นะคะ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นโรงงานเตาดั้งเดิมที่ ตัวคุณปุ้ยเองเกิดที่นี่นะคะ แล้วก็เป็นพื้นของการทำเตาจากที่นี่เลยนะคะ ซึ่งปัจจุบันก็นำไปต่อยอดให้กับทุกท่านได้ ใช้งานจริงนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันมาตลอดเลยนะคะ วันนี้ก็มาดูเบื้องหลังนะคะ เดี๋ยวให้น้องแนนขยับกล้องเข้ามาดูคุณพ่อ ปั้นเตา นะคะ ดินที่เราใช้ก็จะเป็นดินเหนียวนะคะ เตาเนี่ยถ้าจะตัดได้จริงๆก็ต้องมีความแข็งขึ้นมาแล้ว หมายถึงว่าเนื้อดินเนี่ยนะคะ เริ่มแข็งตัวแล้วแต่ไม่แข็งมากนะคะ แข็งพอที่จะสามารถตัดแต่งได้ คล้ายๆดินน้ำมันนะคะ ดินเหนียวนะคะ อ๋อ
ดึงเชือกง่าย
ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ ขอบคุณทุกท่านจริงๆ เพราะว่าจริงๆโรงงานเตาดั้งเดิมเลยนะคะ
ๆใช่น้ำหนัก
ก็จะอยู่นะที่ราชบุรีแห่งนี้นะคะ ติดกันกับที่หน้าร้านที่บางท่านลูกค้ามาจากเพชรบูรณ์เนาะมาจากต่างจังหวัดหลายจังหวัดมากๆเลยตอนนี้นะคะ ติดกันเลยก็สามารถมาซื้อเตาได้นะคะ เตาที่เป็นใบๆที่เป็นสังกะสีหุ้มนะคะ ตรงนี้มีจำหน่ายด้วยนะคะ มีจะส่งทั่วไทยทั่วประเทศนะคะ แล้วก็มีเป็นการขายส่งแล้วกันเนาะ
ไม่ครบได้ไง
ก็ท่านใดที่ชมไลฟ์อยู่นะคะ สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ อยากดูเป็นรุ่นไหน ที่คุณพ่อกำลังตัดอยู่ก็จะเป็นเตาหมูกระทะนะคะ หมูกระทะเล็ก อ่า ยังเป็นหมูกระทะเล็ก ใช้กับกระทะเล็กนะคะ ถ้าเป็นหมูกระทะใหญ่ก็ใช้กับกระทะใหญ่ กระทะหมูกระทะตอนนี้จะมีสองไซส์ ทั่วไปหาซื้อได้เลยนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ก็จะมีน้ำนะคะ น้ำที่ต้องจุ่มลงไป ก็จะเป็นตัวในช่วยในการทำให้ลื่นนะคะ ดินเหนียวแล้วลื่น ลื่นแล้วทำให้มันเรียบนะคะ น้องแนนเข้ามาใกล้ๆ อันนี้ต้องอาศัยความชำนาญ <laughs> เพราะว่าอย่างเราตัดละ เราก็ต้องกะเอานานหน่อย อันนี้ตัดทุกวัน แทบจะทุกวันนะคะ ก็จะมีน้ำ น้ำเนี่ยก็จุ่มแล้วก็ทำให้มันลื่นๆ เงาๆ ปากเตาก็จะสวยนะคะ แล้วเดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่จะนำเข้าเตาเผาอ่ะ ต้องรอให้แห้ง แล้วเดี๋ยวไปชุบสี สีที่ใช้ไม่ได้เป็นสีแบบทั่วไปนะ เป็นดิน เป็นดิน
อืมเป็นเป็นดิน
เป็นดิน
ที่เป็นสีส้มนั่นเหรอคะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าตอนจุ่มลงไปเป็นสีส้ม แต่ว่าพอตอนเราเผาออกมาก็จะเป็นแดงๆนะคะ จุ่มเฉพาะตรงขอบบน
ขอบบน
ใช่ค่ะ
พ่อเขินปะ
พ่อเขินไหม ไม่เขิน มี มีหลาย มีหลายรายการมาถ่ายทำนะ
เออ
อ่า เพราะเราเป็นโรงงานเตาดั้งเดิมอยู่แล้วนะคะ ก็ในเรื่องของวัตถุดิบต่างๆที่ทุกคนได้ใช้กันเนี่ย ก็จะมาจากโรงงานเป็นส่วนใหญ่เลยนะคะ อย่างรังผึ้ง ตัวเตานะคะ ก็จะมาจากโรงงานที่ผลิตตรงนี้เลยนะคะ ด้านหลังเนี่ยถ้าเดี๋ยวจะให้น้องซูมให้ดูว่าจะเป็นกองดินสูงๆเลยนะคะ เราค่อยๆทยอยเอาดินลงมาที่บ่อพัก เอาน้ำใส่แช่ทิ้งไว้มาหนึ่งสองคืน แล้วก็เอาขึ้นมา แล้วมาโม่นะคะ โม่โม่โม่ให้มันละเอียด เนื้อค่อนข้างละเอียด แล้วเราก็เอามาทำขึ้นรูปนะคะ ขึ้นรูปก็คว่ำไว้นะคะ รอประมาณสองวัน วันถึงสองวันแล้วแต่อากาศด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นขั้นตอนก่อนที่จะเอาไปตากแดดแล้วก็เข้าเตาเผานะคะ ก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวต้องมีช่องนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะเห็นว่ามีช่อง เดี๋ยวพ่อจะตัดตรงช่อง
ช่องที่
ช่องขี้เถ้าออก
ช่องที่เท้าออก
ใช่ เราก็ไปดีไซน์ให้กับทุกท่านได้ใช้ว่าเป็นช่องที่เขี่ยออกได้นะคะ เดี๋ยวคุณพ่อจะเจาะให้ดู อยากดูในส่วนของตรงไหนเพิ่มเติมก็สามารถทัก inbox เข้ามาได้นะคะ เมื่อกี้มาไม่ทัน มีรังผึ้งเนาะ อ่า ผมมาไม่ทัน น้องแนนจะเจาะเองไหม อ่า แล้วก็มีเตาปิ้งย่างนี่ไงรออยู่ น้องแนน ไปดูกันไหม
อ๋อเตาปิ้งย่างสี่เหลี่ยมได้
ไปไหม หรือว่าอยู่ตรงนี้ก่อน มีคำถามถามเข้ามาได้เลยนะคะ
มีคุณพรณภาถามเข้ามาค่ะว่า
วันนี้ ถามว่าไง
ราคาเท่าไหร่
<laughs> ราคาเท่าไหร่วันนี้ไม่ได้อยู่ตรงโน้นเดี๋ยวให้น้องเอารูปให้ให้ดูใน
เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูค่ะแป๊บนึง
ได้ได้ได้ตอนนี้มีหลายราคามีหลายไซส์ด้วยนะคะสมัยก่อนดั้งเดิมเราจะทำแค่ไซส์เดียวก็คือเป็นขนาด สามหัวหรือว่าเป็นไซส์ใหญ่แล้วกันเนาะจะมีเตาสองใบแล้วก็ตรงกลางเป็นเตาเล็กๆนะคะเอาไว้อุ่น ไซส์นั้นจะมีแค่ไซส์เดียวเลยแต่ปัจจุบันพัฒนาแล้วก็จะมีเล็กเล็กก็คือประมาณห้าสิบคูณห้าสิบใส่เตาได้หนึ่งชุดนะคะจะเป็นเตาแก๊สเตาถ่านก็ได้นะคะแล้วก็ขยับมาเป็นไซส์กลางก็จะเป็นสองหัวละกันแต่ว่าไม่ไม่ไม่ยาวมาก ยาวประมาณแปดสิบห้าเซนนะคะแล้วก็จะมีอีกไซส์หนึ่งขยับขึ้นมาอีก ความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเซนก็จะใส่ได้ถึงสาม สามเตานะคะซึ่งเตาตรงกลางก็จะเป็นเตาเล็กหน่อยประมาณเตาจิ้มจุ่มแล้วกันนะคะไม่ ไม่ใหญ่มากแล้วก็ด้านซ้ายด้านขวาก็จะเป็นเตาประหยัดพลังงานนะคะ แล้วก็ปัจจุบันเนาะมีเตาปิ้งย่างเดี๋ยวเราพาไปดูเตาปิ้งย่างตอนนี้กำลัง
ได้ค่ะ
<laughs> ลุ้นอยู่ว่า รอบรอบนี้จะผ่านไหมเพราะว่าลูกค้าออเดอร์มาเป็นขนาดความยาวแปดสิบเซนทำยากมากนะคะแตกไปหลายรอบแล้ว
ใช่ค่ะ
ไซส์มาตรฐานอยู่ที่สี่สิบใช่ไหมน้องแนน
สี่สิบเซน
ถ้าเป็นย่างธรรมดาแบบที่เราไลฟ์กันทุกวันอ่ะจะอยู่ที่สี่สิบ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าวันนี้ก็จะ สั่งมาที่แปดสิบทำยากมากนะคะ
ใช่ <laughs>
ลูกค้าที่กำลังชมไลฟ์อยู่ ลูกค้าที่สั่งไว้แล้วเนาะรอนานนิดนึงเพราะว่าช่วงนี้อากาศ เดี๋ยวฝนเดี๋ยวร้อน บางทีมันก็อากาศไม่ค่อยดีมันก็จะแตกนะคะ
ค่ะ
ลมพัดแรงก็จะแตก แล้วรอบนี้ผ่านไหมพ่อ น่าจะรอดไหม แตกไปหลายลูกแล้วพ่อบอก <laughs> พ่อบอกแตกไปหลายลูกแล้ว เมื่อเช้าใช่ใช่เมื่อเช้าลองไปเผาแล้วนะคะ ท่านใดรับชมอยู่เรื่อยๆนะคะเดี๋ยวเราพาไปดูเตาเผา อันนี้ก็คือต้องรอให้มันแห้ง เนี่ยมันทำยากมากนะคะในส่วนของเตาปิ้งย่างนะคะที่ลูกค้าสั่งเข้ามา ถ้าในโซนของเตาปิ้งย่างเนี่ย พยายามทำให้ตรงใจกับที่ลูกค้าต้องการนะคะแต่ว่า เรื่องของระยะเวลาการรอดินเนี่ย จะบอกว่ามันก็มีส่วนเนาะ เพราะว่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันขึ้นรูปแล้วแต่ว่า อันนี้คุณพ่อก็มาดูให้อยู่นะคะ ก็ยังถือว่ายังมีรอยร้าวอยู่ ก็ยังไม่ผ่าน
ยังไม่ผ่าน
เพราะว่าเตานี้มันทำยากนะคะ แต่ว่ายังไงก็จะพยายามทำให้นะคะกำลังกำลังปรึกษากับ คุณพ่ออยู่นะคะว่าจะทำยังไงได้เพราะว่าเดิมทีเราปั้นขึ้นตั้ง นี่ล่าสุดเราปั้มอ่ะเราปั้ม <laughs> เราปั้นคว่ำนะคะ เพื่อให้บริเวณด้านบนแข็งก่อนก้นไม่เป็นไรก้นยังพอโปะได้เนาะ
ใช่ค่ะ
ก็ยังไม่ได้อันนี้ยังไม่ได้หงายเร็วไปหรือเปล่ายังไม่แน่ใจเดี๋ยวให้ คุณพ่อดูให้อีกทีหนึ่งนะคะเนี่ยหลายวันมากเลยนะคะเนี่ยไม่ได้ทำง่ายๆนะ เฉพาะขั้นตอนปั้นนี่ก็กินเวลาไปกว่าสิบวันแล้วนะคะยังไม่จบเลยนะคะ
<laughs> ใช่ค่ะ ก็มีออเดอร์ใบหนึ่งยังยังรออยู่
ยังยังต้องแจ้งลูกค้านะคะก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าการขึ้นรูปของเตาปิ้งย่างทำยากนิดนึงเอ่อแล้วก็อย่างเงี้ยค่ะอย่างเงี้ยเตาพวกนี้มันจะเป็นทรงมาตรฐานนะคะพวกนี้จะเป็นทรงมาตรฐานทั่วไปเดี๋ยวเราเอามาตัดแต่งแล้วก็ทำเบ้าได้เลยแล้วก็ขายได้เลย
ยังรออยู่ ใช่ค่ะ
เราเผาอย่างเดียวแล้วก็ใส่เตานะคะเตาสังกะสีที่เราเห็นการใช้งานทั่วไปตามตลาดเนาะ ทีนี้ก็ช่วงนี้ก็อาจจะต้องรอเพราะว่าเตาปิ้งย่างเนี่ยทำยากนะคะ ย่างทำยาก มีมีรูปขึ้นให้ลูกค้าดูไหมเดี๋ยวเผื่อลูกค้าเข้ามาแล้วงงว่าเอ๊ะนี่เพจอะไรอย่างเงี้ยมีเนาะ
อะไรนะคะ
มีรูปเตาติดไว้ให้ลูกค้าดูหน่อย
มีค่ะมีค่ะ
โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับเตาปิ้งย่างนะคะ ส่วนของการเตรียมดินนะคะก็ช่วงนี้ อย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะทำเตรียมไว้นะคะก็จะมีแผนกตกแต่งตัดตัดเตาอีกแผนกหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวรอตากตากให้แห้งนะคะแล้วก็เดี๋ยวแพนไปให้ดูนะมีรถขนส่งเข้ามาด้วยนะคะ ก็โรงงานของเรามีขายส่งด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่ ไม่เคยทราบนะคะตรงนี้ก็จะเป็นโรงงานใหญ่ที่สุดของราชบุรีเลยนะคะก็มีลูกค้า รถประจำนะคะที่ วิ่งเตากันอยู่ตั้งแต่ หลายสิบปีแล้วนะคะปัจจุบันก็ยังมารับสินค้าไปจำหน่ายให้กับร้านค้าปลีกย่อยอยู่นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันเข้ามานะคะไม่ต้องกังวลใจนะคะเรื่องของเตา นะคะ
ใช่ค่ะ
ของเราทำเองผลิตเองนะคะเตาก็จะมีตลอดนะคะแล้วก็ที่สำคัญ รังผึ้งนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูรังผึ้งทั่วไปนะคะก่อนปิดไลฟ์เนาะ อ่ารังผึ้งทั่วไปกับรังผึ้ง เฉพาะเตาที่เราใส่ลงไปในเบ้าอันนั้นคือจะเป็น
ใช่ค่ะ
รังผึ้งเฉพาะและเป็นรังผึ้งของเตาประหยัดพลังงานซึ่งความหนาไม่ต้องกังวลเลยนะคะใช้ได้เป็นปีๆเลยนะคะซึ่งถ้า ไปอยู่ตามสวน ต้มมะพร้าวเคี่ยวมะพร้าวเป็นงานใหญ่เป็นงานใหญ่แต่ว่าตั้งพื้นนะคะ ใบใหญ่มากนะคะเดี๋ยวดู เดี๋ยวดูความใหญ่นะคะ นี่ นี่เดี๋ยวพอใส่ถังมันก็จะยาวนี่อ้วนประมาณนี้นะคะนี่คือว่าใหญ่มากนะคะแล้วก็เอาไปใช้งานแบบไม่สูงมากอันนี้ก็ออเดอร์ให้ ทางโรงงานคุณพ่อด้วยนะคะ ซึ่งถ้าเราตั้งกระทะนี่จะพอดีเลยเวลาเรายืนนะคะ บางทีก็ไปเคี่ยวน้ำตาลไปอะไรเงี้ย ไซส์นี้ก็จะไม่สูง ไม่ต้องยกแบบตั้งแท่นขึ้นมาเหมือนของเรา
อันนี้ใหญ่กว่าปะ
ใช่ไม่ไม่อันนั้นยังไม่ได้ตัด
<laughs> อ๋อ
ซึ่งทุกอย่างที่สร้างสรรค์มาให้ทุกท่านได้เห็นเนี่ยก็จะมีการสร้างแบบพิมพ์นะคะ ใช้เวลานานมากนะคะอย่างตัวคุณปุ้ยเองเกิดมาก็เห็นโรงงานเตาแล้วนะคะ ก็ฝากด้วยร้านเตาโบราณราชบุรีนะคะ เดี๋ยวก่อนจบไลฟ์เดี๋ยวเราพาไปดูวิธีการทำรังผึ้งเล่นๆเนาะ กล้อง
ค่ะ
กล้องอันนู้นอยู่นู่น <laughs> เดี๋ยวเราไปขยับมานี่ก็ได้มา ถอยหลังไปนิดนึงเดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านตรงนี้นะคะว่า
ได้ค่ะ
แต่ก่อนเราก็ทำเป็น <laughs> เดี๋ยวนี้ไม่ได้ทำนานแล้วเดี๋ยวลองตำตำให้ดู มา
ทำ
วันนี้ได้มือถ่ายมาคนเดียวพอไม่เป็นไร นะน้องแนนนะ
ได้ค่ะ
ได้ไหมคะอันนี้พอดี
เรียว
ตอนนี้เราใช้แรงงานต่างด้าวนะคะ มีบัตรถูกต้องนะคะก็มาฝึกงาน เนี่ยเด็กๆทำทำกันได้หมดแหละน้องๆทำเป็นรูช่องขี้เถ้านะคะแล้วก็นี่ ให้ดูนะคะ นี่คือรังผึ้งทั่วไปนะคะที่ เดี๋ยวเข้าไปใกล้หน่อยก็ได้ อันนี้คือรังผึ้งทั่วไปที่ บางท่านบอกว่าเอ้ยทำไม ของเรามันถึงใช้ได้นานจัง
ๆมันหนาก็ของคนอื่นเขา
ใช่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นปะเนี่ยของเราของเราที่อยู่ที่โรงงานทางฝั่งโน้นนะคะก็ใส่เตาโบราณอ่ะอันนั้นคือจะหนามากนะคะหนาหนาหนากว่านี้เยอะนะคะ
ใช่ค่ะครึ่งหนึ่งของอันนี้เลย
แล้ว แล้วการเจาะก็ไม่ใช่รูธรรมดาแบบนี้นะคะ
เป็นรูเล็ก
เป็นรูเล็กเพื่อจะให้ถ่านก้อนเล็กไม่หล่นลงไป
ๆใช่ค่ะ
คำถามที่ที่ทุกท่านถามมาก็น้องๆก็พยายามตอบให้เขาให้เข้าใจเนาะ
อันนั้นก็สั่งทำสั่งทำพิเศษด้วยใช่ไหม
อันนั้นก็ต้องสั่งทำเฉพาะเลยค่ะเตาก็ทำเฉพาะแล้วก็รังผึ้งก็เฉพาะไม่ใช่แบบทั่วไปนะคะเน็ตยังชัดอยู่ไหมวันนี้ย้ายมาฝั่งนี้
ชัดชัด
ยังได้อยู่เนาะ อันนี้ก็คือในส่วนของลายลายการทำ รังผึ้งเดี๋ยวให้พี่ๆดูหน่อย อันนี้คือตาก ตากลมไม่ได้ร่ม ไม่ได้ตากแดดนะคะต้องตากลม ตีไว้นะคะทำเป็นแผ่นไว้ยังไม่ได้เจาะรูเห็นไหมคะ อันนี้ยังไม่ได้เจาะรู อันนี้เพิ่งตีเลยยกไม่ได้แล้วเพราะนิ่มมากนะคะ
อ
อันนี้นิ่มปืล่อยเลยเห็นปะ
ม เห็นเห็นเห็น
เนี่ย อันนี้อย่างเงี้ยถ้าอะไรมาเหยียบมันเละเลยนะ เดี๋ยวพอมันเริ่มแข็งเรามาเจาะเป็นรูพอดีมาไม่ทันเมื่อกี้เจาะไปแล้ว เดี๋ยวไปตามดูในคลิปได้ในคลิปก็เคยทำไว้นะคะ ทำรังผึ้งนะคะอันนี้ดินเหนียวผสมขี้เถ้าแล้วก็มาตีเป็นแผ่นนะคะเดี๋ยวนี้มีเครื่องมือเครื่องไม้ครบเลยนะคะ ก็ ถ้าไม่ ไม่ได้ยังไงสินค้าเนาะหมายถึงว่าถ้าไปซื้อตามตลาดเนี่ยมันอาจจะไม่มีนะคะในส่วนของรังผึ้งพวกเนี้ยเพราะว่าอย่างเราจะมีรุ่นรุ่นถ่านเนาะรุ่นถ่านก็คือ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เตาถ่านประหยัดพลังงานนะคะของเราเรียกว่ารุ่นถ่าน แล้วก็ขยับมาที่รุ่นฟืนอ่ารุ่นฟืนของเราก็ออกแบบดีไซน์ใหม่เหมือนกันนะคะรูปร่างหน้าตาอาจจะคล้ายกันแต่ว่ารังผึ้งเราทำใหม่เหมือนกันนะคะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เป็นไซส์
เตาฟืน
ความหนาเท่านี้นะหนากว่านี้นะคะ
ใช่
แล้วก็เป็นเตาปิ้งย่าง
เตาปิ้งย่าง
ใช่ไหมอ่าปิ้งย่างกลมปิ้งย่างสี่เหลี่ยมนะคะท่านใดที่สนใจก็ทักเข้ามาได้ขอดูรูปภาพก่อนนะคะค่อยตัดสินใจแล้วก็ดูขนาดครัวก่อนแล้วค่อยเลือกซื้อ เลือกแบบเลือกสีเลือก งานต่างๆนะคะ ตอนนี้มีให้เลือกสองเกรดนะคะ เกรด A หินขัด แล้วก็เกรด B เราจะเรียกว่าเป็นงานปูนเนาะ
ใช่ค่ะ
ทำสีให้พ่นเคลือบให้เรียบร้อยเลยนะคะ สังเกตง่ายๆด้านบนปูด้วยกระเบื้อง อันนั้นจะเป็นงานสี แล้วก็ส่วนถ้าเป็นหินขัดก็จะเป็นเนื้อหินสวยๆเงาๆเป็นเม็ดหินนะคะ ลอยอยู่ด้านบนทั้งพื้นล่างพื้นบนพื้นข้าง ทำกับข้าว <laughs> บ้านแม่ก็มีเตานะ กำลังทำกับข้าวอยู่ <laughs> ตอนนี้เตาโบราณขยายไปทั่วไทยแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้เรากันตลอดเลยนะคะ ตอนนี้สินค้าก็ไปกันทั่วเลยนะคะ ครัวไทยครัวฝรั่งตอนนี้นิยมมากเลยนะคะต้องการความเร่งรีบก็
ใช่ค่ะ
ครัวฝรั่งหรือว่าเออเป็นครัวแบบ เตาแก๊สเนาะ ซิงล้างจานก็ดีนะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็ออเดอร์เข้ามาเรื่อยๆนะคะ ก็เป็นงานสั่งทำบางทีอาจจะต้องรอนะ ถ้าสินค้าหน้าร้านเรายังไม่มีก็รอไว้ออเดอร์ไว้ล่วงหน้า ประมาณเดือนหนึ่งนะคะถ้าเป็นซิงล้างจานเป็นอะไรพวกเนี้ยนะคะ
ใช่ค่ะตอนนี้ประมาณหนึ่งเดือน
ก็ทำยากนิดหนึ่งใช้เวลานานนิดหนึ่ง ยังมีลูกค้าถามอยู่ไหม
มีคนเดียว
อ๋อเงียบๆเหรอเงียบๆดูอะไรอีกไหมจะไปดูอะไรไหม ไปดูเตาเผาไหม
เผาเตาหน่อย
เดี๋ยวช่วงท้ายๆจะพาไปดูเตาเผาแล้วกัน ตอนนี้เขากำลังเคลียร์พื้นที่อยู่
ได้ได้ <chuckles>
<laughs> หันไปดูดินก่อนก็ได้นะคะ
อ๋อ
กองดินของเราก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ดินที่เราตัดแต่งเมื่อกี้ที่คุณพ่อกำลัง ทำคลิปไลฟ์อยู่ตรงนู้นนะคะ ตัวนั้นไม่ได้ ต้องเป็นกังวลเลย เพราะว่าดินที่เราทำเตาแตกบ้างอะไรบ้างเนี่ย จะเป็นเศษดินอย่างเงี้ย ซึ่งมันสะอาดไม่สกปรก ก็สามารถเอามาใส่บ่อดินนะคะ อันนี้คือบ่อดินนะคะ เป็นสี่เหลี่ยม อันนี้เป็นสองบ่อติดกัน เดี๋ยวเราก็เปิดน้ำใส่แช่ดินไว้คืนหนึ่งสองคืนนะคะ ให้ดินเขานิ่ม นะคะ เราก็จกขึ้นมานะคะ จกขึ้นมาเสร็จแล้วก็ <laughs> เอามากองดินไว้นี่ก่อนนะคะ พักไว้ สักครึ่งวัน แล้วก็เอาดินส่วนนี้ไปโม่ เข้าเครื่องโม่ เห็นไหมคะน้องแนน นี่เครื่องโม่ พอดีเรามาไม่ทันเขาโม่ไปเมื่อวานแล้วนะคะ
ค่ะ
ดินที่เราจกขึ้นมาจากในบ่อปุ๊บนะคะ เอาจากกองเนี่ยเข้ามาในโม่ ส่วนผสมมีขี้เถ้าดำ นะคะ ไม่มีทรายนะ มีขี้เถ้าดำ อ่า ใส่เข้าไปเติมน้ำมันก็จะหมุนติ้ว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 รอมันสักพักหนึ่งนะคะ แล้วมันก็ออกมานะคะ พอมันออกมาเสร็จนะคะ เราก็เอามาขึ้นทำเป็นแท่งนะคะ อันนี้ก็จะบดอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ออกมาช่องนี้ มันก็จะเป็นแท่งออกมาปื๊ด เราก็เอาดินตรงเนี้ยมาปั้นเป็นเตา โอ้โห เล่าวันนี้อาจจะ
<chuckles> หลายขั้นตอนมาก
อาจจะ อาจจะแบบว่าสงสัยว่า เอ๊ะ กว่าจะได้มาไม่ได้ง่ายนะคะเรา
ใช่
เรารอใช้อย่างเดียว
<chuckles> คุณทิติมาสวัสดีค่ะแม่ค้าสวยน่ารักจังเลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ แม่ค้าเตาดั้งเดิม
<chuckles> แม่ค้าโรงงานเตา
แม่ค้าโรงงานเตานะคะ ก็เลยมารีวิวเตา
เลยค่ะ
นี่นะคะ โม่ดั้งเดิมนะคะ ก็มีการไหว้กราบไหว้เหมือนกัน ดั้งเดิมบรรพบุรุษเราตั้งแต่ อ่า อันนี้คือรุ่นลูกแล้วเนาะ ก็จะมีคุณพ่อคุณแม่เรา แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ของคุณพ่อคุณแม่อีกทีก็คือปู่ย่าเรา
ค่ะ
เสียไปหมดแล้ว แต่ว่าท่านก็ทิ้งมรดกอาชีพไว้ให้เราได้ได้สานต่อเนาะคะ ไม่งั้นวันนี้คงไม่เกิดเตาอั้งโล่จีนโบราณราชบุรี จากโรงงานดั้งเดิมนะคะ ก็ขอบคุณบรรพบุรุษด้วย ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมแล้วก็ติดตามเรามาแบบต่อเนื่องเลยนะคะ คอมเมนต์ต่างๆก็พยายามเอามาปรับปรุงแก้ไขนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่คอมเมนต์เข้ามานะคะ แล้วก็เห็นว่าสินค้าของเราเป็นสินค้าที่น่าใช้นะคะ ก็คอมเมนต์กันทุกวันเราก็จะเห็นคุณปุ้ยก็เข้าไปดูนะคะ สวยน่าใช้มากเลยคลาสสิกมากนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ วันนี้มาไขข้อกังวลใจกับทุกท่านด้วยว่าทำไมใช้ไปแตกไหมแตกแล้วจะทำยังไง
อาใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็หลายกระแสถามเราเข้ามานะคะ วันนี้เรามาเคลียร์ให้นะคะ ว่าไม่ต้องกังวล
ใช่ค่ะ <chuckles>
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีรุ่นลูกเรานี่แหละมาทำต่อเรา เหมือนที่ปู่ย่าทิ้งมรดกไว้ให้เรา
อืม ใช่ค่ะ
มรดกไม่ได้เป็นเงินเป็นทอง แต่เป็นอาชีพที่ติดตัวเรามาตั้งแต่ดั้งเดิม ตั้งตั้งแต่ที่เราลืมตาแล้วเราก็เห็นมันเลยว่า เออ เราเหยียบดิน เราเหยียบขี้เถ้า น้องๆเราก็เหยียบตามเรามาเหมือนกัน แต่ว่าด้วยหน้าที่การงานแต่ละคนไม่เหมือนกัน วันนี้คุณปุ้ยก็โชคดีที่ได้มีโอกาสนะคะ กับคุณไทยประชาที่เป็นแฟนมาช่วยกัน ว่าเออตรงนี้ถือว่าเป็นสินค้าที่เอาไปต่อยอด แล้วก็ทำทำอาชีพเลี้ยงดูครอบครัวเราได้ เลี้ยงดูทีมงานเตาอั้งโล่ได้ กับอีกหลาย ๆ ครอบครัวที่เข้ามาทำเตานะคะ ถ้าชมไลน์นี้อยู่นะคะทีมช่างทุกคนเลยนะคะ ก็ถือว่าได้ก้าวเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทสยามเตาประเทศไทยจำกัด
ใช่
วันนี้คงเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าขาดทีมงานช่าง ทีมงานน้องๆที่ทำรีวิวต่างๆ ให้กับทุกท่านได้ดูนะคะ คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ ยินดีรับฟังทุกปัญหาเลยนะคะ แล้วก็พร้อมแก้ไขดูแลทุกท่านนะคะ เตาแตกเตามีปัญหาหรือว่าเกิดเหตุอะไรอย่างเงี้ย ทักมาที่เพจเตาอังโลจีนโบราณราชบุรีได้เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ทักมาได้เลยนะคะ
ทักมาได้เลย ยังมีคนอยู่ไหม
ยังอยู่ค่ะ
ยังอยู่ไหม
รอ รอดูเตา รอดู
อ๋อ ยังมี ยังมีอยู่เหรอ
ยังอยู่
สวัสดีทุกท่านนะคะ โอ้ ดีใจมากเลย ที่นี่เป็นที่ดั้งเดิม ถ้าพูดถึงว่าเรา เราเหยียบตรงนี้มาตั้งแต่เราเล็กๆอ่ะ คิดดูเอาว่า ก็ยังอยู่ที่เดิม ยังไม่ขยับไปไหน ยังไม่ได้ไปสร้างที่อื่นเลยนะคะ สร้างแบบพอเพียงแล้วก็อยู่ในอาณาเขตของตัวเอง ในพื้นที่จังหวัดราชบุรีอยู่ตัวเมืองด้วยนะ แต่ว่าเราไม่ได้ทำใหญ่มาก เราทำหมุนเวียนนะคะ หมุนเวียนทำไปเรื่อยๆนะคะ จากครอบครัววันนี้ก็มีอาชีพให้ทุกคนได้ทำนะคะ ใครที่ อยากมาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเตาก็เข้ามาได้นะคะ อยากมาเรียนรู้งานนะคะ คุณพ่อก็อายุเจ็ดสิบกว่าแล้ว ก็ยังทำเตาอยู่เลยนะคะ
<chuckles>
ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับลูกๆว่าวันนี้ อาชีพที่ติดตัวเรามา ไม่ว่าเราจะไปทำอาชีพอื่นอีก มากมายหลายร้อยอาชีพ สุดท้ายก็วนกลับมาดูแลทำเตาเหมือนเดิมนะคะ ก็ภูมิใจภูมิใจที่ที่ที่ได้ทำเตานะคะ <laughs> นู่น เดี๋ยวเราไปปิดท้ายที่หน้าเตาไหม ปิดประตูไปแล้วมั้ง ถ้าปิดไปแล้วก็คือเขาต้อง ใส่ฟืนใส่เชื้อละ
ใส่ฟืน
เชื้อจะเดินไฟก็จะเดินไปตามช่องละ
น่าจะปิดไปแล้ว
น่าจะปิดไปแล้ว เอาไว้วันหลังก็ได้นะคะ
ได้ค่ะได้
ติดตามไว้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะไปเปิดที่ตรง
หน้าเตา
จุดที่เผาเตาเลย ตัวนั้นก็จะเป็นจุดที่ความร้อนสูงนิดนึง แต่ว่าจะได้เห็นว่าเออ ไม่ง่ายเลย เพราะต้องรอทิ้งไว้หนึ่งคืนนะคะ ประมาณนี้นะคะ
อืม ค่ะ
ก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่ เข้ามาดูเพจเตาของเรานะคะ ก็มีคำถามทิ้งไว้หลังไลน์นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าชมต้นไลน์ก็จะเห็นคุณพ่ออายุเจ็ดสิบกว่าแล้วนะ <laughs> จะแปดสิบแล้วยังทำเตาอยู่เลยนะคะ
เก่งมากๆ
ขอบคุณทุกการติดตามมากๆเลยนะคะสำหรับคุณปุ้ยแล้วก็ทีมงานเตาอังโลจีนโบราณทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านมาเยี่ยมชมราชบุรีได้นะคะ ของดีจังหวัดราชบุรีฝากไว้ด้วยนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ
<chuckles>